เมนูจี๊ดจ๊าดสดร้อนๆครับมื้อนี้ ต้มแซ่บไก่ครับมื้อนี้ใส่เป็นเศษไก่นะครับทุกคนครับรับรองว่าต้มออกมาเนี่ยแซ่บจี๊ดจ๊าดอีหลีไปลุยกัน วัตถุดิบเครื่องปรุงที่จะทำต้มแซ่บไก่นะครับวันนี้ ในส่วนนี้จะเป็นเศษไก่ครับร้านนี้มันบ่หลายครับ มีผักก็จะมีข่าตะไคร้หอมแดงใบมะกรูดมะเขือเทศมะนาวแล้วก็เห็ดรวมครับ ผักชีต้นหอม เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลาคนอร์ซุปก้อนข้าวคั่วผงชูรสแล้วก็จะมีพริกขั่วด้วยนะครับพริกขั่วแล้วก็พริกป่น ปะลงมือเฮ็ดกันครับพี่น้อง เติมน้ำลงไปครับ หลายนิดหน่อย ซุปก้อนครับลงไปเลยครับ ตามด้วยเครื่องครับ ใส่ลงไปเลยครับเทื่อเดียวเลย รอน้ำเดือดครับ เดี๋ยวรอต้มไปเรื่อยๆครับให้น้ำเครื่องมันออกความหอม น้ำเริ่มเดือดแล้วครับรอสักครู่ต้มไปประมาณสัก5 นาทีนะครับให้เครื่องมันออกหอมๆซะก่อน มาครับเริ่มได้ที่แล้วเอาไก่ลงเลยครับ ไก่ของเราเอาลงได้เลยครับ น้ำถ้ามันหน่อยเติมอีกได้นะครับโอ้โหสูตรโจโก้เลยรอไก่สุกแล้วเรามาปรุงกันครับพี่น้อง รอสักครู่ครับ เริ่มเดือดแล้วครับอย่าลืมตักฟองออกนะครับ ฟองพวกนี้มันจะคาวครับเต็มเลยมื้อนี้มาเริ่มได้ที่แล้วครับเบิ่งเนื้อไก่เฮาเศษไก่นะครับเนี่ยเศษไก่ราคามันบ่แพงครับมาปรุงรสกันครับ <coughs> น้ำปลานะครับน้ำปลากะเอาจักช้อนหนึ่งก่อนครับ น้ำมะขามเปียกครับ น้ำมะขามเปียก สักช้อนหนึ่งก่อนนะ เป็นสูตรเข้มข้นพอ ผงชูรสครับ ครึ่งช้อน ข้าวคั่วครับ จัก ช้อนครึ่ง ช้อนหนึ่งก่อนก็ได้ กาว พริกป่นแล้วก็พริกที่เราคั่วไว้นะครับ ใส่พริกป่นก่อนนะ ครึ่งช้อนก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะเผ็ด แล้วก็พริกที่เราผัด ใส่ลงไปเลยครับ พอก่อน บักนาวเขาใส่ที่หลังนะครับ เติมมาแล้วครับ เอาเห็ดลงไปเลยครับ ฟุ่ม เดี๋ยวรอเห็ดสุกครับจักหน่อย ชิมก่อนนะครับขาดเหลือหยังเพิ่มเติมได้ ตอนนี้รอแค่เห็ดสุกนะครับ โอ้ เข้มข้นสะใจ เดี๋ยวรอเห็ดสุกจักหน่อยครับ มาครับ เห็ดสุกแล้ว ใส่ผักลงไปครับ ซุ่ม ปิดไฟเลยนะครับแล้วเราจะบีบมะนาว ปิดไฟได้เลย แล้วจะบีบมะนาวใส่ครับทีนี้ มะนาว เอาสองเพียงก่อนละกัน ฟึบ คนให้เข้ากันครับ ขอชิมอีกรอบนึงครับ โอเค เรียบร้อยครับทุกคน พร้อมรับประทานครับ ตักกันเลยครับ มากินข้าวนำกันครับทุกคนครับ เสร็จเรียบร้อยเมนูมื้อนี้ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับ ถ้ามีเมนูหยังเด็ดๆก็คอมเมนต์มาบอกกันนำเด้อ จั่งใดก็ฝากติดตามช่องฮักแพงนี้เด้อครับ โอ้ ได้เวลากินข้าวแล้วครับมื้อนี้ ดูเลย ครับ มา เข้ากันครับทุกคนครับ เรียบร้อยเมนูนี้ <coughs> โอเคครับ เมนูมื้อนี้ ต้มแซ่บไก่ครับ มา เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สิมีเมนูหยังมาเฮ็ดสู่พี่สู่น้องกินก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับเด้อ ขอบคุณครับ มากินข้าวนำกันครับ